นี่ครับคุณนะวันนี้มาทำอะไรครับ
ขัดบาร์
มาขัดบาร์ ดูบาร์ครับสนิมโคตรเขอะ นี่เราจะมาบูรณะบาร์ใหม่ครับ หลังจาก สัปดาห์ก่อนเราได้บูรณะเสาไปแล้วครับ แล้วทีนี้ผมได้รับสารจาก ฝั่งบาร์สวนลุมบอกให้บูรณะบาร์ด่วนครับ
ลองทดสอบ
เดี๋ยวผมจะลอง test บาร์ที่สวนเลยดูนะครับว่าเขาจะแข็งแรงขนาดไหน อันดับแรกเราให้ตบบาร์ก่อน โอ้โห
โอ้โห
ไม่ผ่านครับ ยกอะไร โอ้โห ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่านอีกครับ
ไม่ผ่าน
ต้องบอกว่าคุณบิลลี่ต้องมา ซ่อมแซมด่วนนะครับ
ก็เลยรับจากจดหมายมาว่า ต้องมาทำบาร์ใหม่
จากคลิปที่แล้วที่เห็นผม
จากคลิปที่แล้วคือที่จริงมันพลาดมันไม่ได้พลาดจากการกระทำมันพลาดจากบาร์มันลื่น
เย้ เฮ้ย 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 สัมภาษณ์เลย
เฮ้ย ยืนหลังก่อนยืนหลังก่อน ไว้ยืนหลังไว้
บาร์มันลื่นบาร์มันลื่น บาร์มันไม่เกาะมือมันก็เลยร่วงเลย เขาจะกลับมาครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะสร้างบาร์ก่อน เดี๋ยวพ่นสีจะสวยงามแน่นอนวิ่งวับ
นี่ไงไปอะ
สเปรย์ครับเดี๋ยว test ก่อนสเปรย์ อย่างดี สีเหลือง ด้วยกระดาษทรายกี่บาทครับกระดาษทรายซื้อมา10 บาท
10 บาทครับ
งบแค่10 บาทแล้วก็สเปรย์2กระป๋องก็มา150ได้แล้วบาร์เทพๆ เดี๋ยวบาร์เสร็จผมจะ ทำคลิป present ต่อ ตอนนี้เวลาประมาณ 10:30 นแดดกำลังไม่ค่อยมีมาก คาดว่าจะแห้งทันตอนเย็นนะ นี่ครับบาร์ นี่มาทำอะไรครับ
พ่นสีครับ
มันสี นี่ตอน 71 โมงแล้ว
การพ่นสีต้องใจเย็นๆครับ
ต้องใจเย็น ถือบ้าง ต้องใจเย็นครับคุณ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนถ้าใจร้อนมันจะไม่สวยครับออกมามันจะเศร้ามากครับ
การพ่นสีต้องใจเย็นๆใช่ไหมครับ
ต้องใจเย็นครับ การพ่นสีคือบางคนแม่งรีบไงแม่งรีบไงแม่งพ่นปื๊ดมันจะเป็นก้อนนะครับเราต้องพ่นแบบกระจาย ให้มันเกาะทีละนิดครับสีเราเยอะสีเราเยอะ ซึ่งบาร์ตัวเดียวแม่งก็ใช้สีประมาณ2กระป๋อง จริงบอกเลย2กระป๋อง
ฉุนมากเลยนะตอนนี้
สุดมากเลย เดี๋ยวมาแน่ ตอนนี้มันยังละมุนอยู่เดี๋ยวลองไปอีกนิดนึงนะครับ เฮ้ยไอ้ไม้เนี่ยมันโถนะ อ่ะ เริ่มมาครับเริ่มมา
เจ๋วเลย
เริ่มมาแจ๋วเลย ร้อนมากครับ สนใจเสื้อใจเสื้อใจเสื้อไหมครับ350สีใหม่ด้วย
เอสุภจราใส ตัดเสื้อบอลกับพี่ไหม
ค่อยมาทีละนิด
นะเกาะดี สี TOA นะครับ ให้ซื้อใช้ไอ้สีกากา30 40อย่าไปซื้อนะ นี่คือการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้ว
นี่ เอาไหมสีอ่ะ
สีไว้เลย
เฮ้ยไปไหนแล้ว
ไปไหนโรบอท
สี นี่ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ พิมพ์อ่ะ เดี๋ยวเอานี่ไปดีกว่าเอาเสื้อ
จะเป็นเฮด
จะเอานี่เหรอ เฮ้ยไม่ได้
เอานี้ไป
อันนี้ไป เอาอะไรหรอก
ชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยกดใหญ่เฮ้ยเฮ้ยโดนหน้า เออ
เฮ้ยยังไง